ว่าไงจะกินไม่กินไม่กินเก็บนะ บ่นว่าจะไม่กินนะจะกินไม่กิน
อือฮึ
เอาสรุปกินไหม ข้าวเช้าจะกินไหมจะกินยาไหม
กินเช้าเนี่ย
เออเนี่ยจะข้าวเช้าเนี่ยจะกินไหม
เพิ่งกินเลยมั้ง
ไม่กินใช่ไหมไม่กินก็กินยาไม่ได้นะ
เออ
เออ เพราะว่ามันต้องกินยาก่อนกินข้าวอ่ะ
เอากินก็กิน
จะกินนะ
อืม
ฉันเพราะว่าฉันตามใจไง จะไม่กินฉันก็ไม่ว่า
มันจะกินยาด้วยสิ
ถ้าจะกินก็กิน เนี่ยผัดมะละกอ ปลา ผัดหมี่อะ ผัดผักกาดเค็มนี่กินไม่ได้อะแข็ง น้ำจิ้ม ปลาทอด ให้กินข้าวก็ยากเย็นจะไม่ยอมกินไง ก็ต้องถามกันก่อนเต็มใจกินหรือเปล่า ไม่เต็มใจกินก็บังคับกันไม่ได้อะใช่ไหม ใช่ไหมพี่ดอกไม้ เนื้อปลา กลัวจะเผ็ดว่าจิ้มให้นะจิ้มน้ำปลาไหมเอาไหม
มาแล้ว
เอาน้ำปลาหน่อยไหม
อืม
ฉันก็กลัวจะเผ็ดนะสิ กลัวจะเผ็ดจะแผ็ด มีน้ำปลาหน่อยก็แล้วกันเอา ได้มีรสมีชาติหน่อยไม่มีรสมีชาติเลยก็กินไม่ได้เอา เดี๋ยว เหยาะให้ ราดบนปลาให้ ผัดมะละกอเนี่ย นี่ปลาสลิด ปลาสลิดเจ้านี้แบบว่า ตึกๆวะ ทำไมเป็นงั้นเว้ยทุกทีไม่เป็นงี้นะ อร่อยไหมล่ะ ผัดมะละกอเนี่ยฉันใส่เต้าเจี้ยวนิดหน่อยใส่ไข่ มีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาวด้วยเพราะอะไรล่ะเพราะว่าฉันซื้อมะละกอที่เขาเตรียมมาขายแบบพวกส้มตำไงซื้อมาแล้วเขามีถั่วฝักยาวให้มีมะเขือเทศให้ฉันก็เลยเอาใส่ผัดไปด้วยกันนี่แหละ ดีไปหมดผัดให้เละๆเข้าไว้ ก็ตอนนี้ก็9 โมงกว่าไง ถามพี่ดอกไม้ว่าหิวข้าวยังเขาก็ไม่หิวไม่หิวใช่ไหมล่ะ เราก็จะให้กินยาไงก็ต้อง เนี่ยจะไม่ยอมกินข้าว ต้องถามความสมัครใจด้วยอ่ะใช่ไหม จะกินก็เอาให้กินไม่กินก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าไม่กินก็ไม่ได้กินยา เพราะยาหลังอาหาร นี่กระดาษ เตรียมให้พร้อมค่ะสำหรับคุณนายดอกไม้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่หมูต้มก็มี ปลาทงปลาทอดหมูต้มนี่ก็ลอย หมูต้มบอกพระภูมิไง ก็เป็นลูกช้างกันปะ น้ำดื่มเย็นๆชื่นใจค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ ทุกคน เมื่อคืนก็ฝนก็ตกลงมาหน่อย ก็วันนี้ก็เบาร้อนหน่อยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ โต๊ะกินข้าวบ้านยายดอกไม้ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะทุกคน ค่อนข้างที่จะอยู่ในป่านี่รกหน่อยค่ะ ไม่มี เนี่ยค่ะ ไม่มีห้องครัวสวยๆงามๆก็เขาหรอกมีอย่างเงี้ยแกเอ้ย ใช่ไหมยาย พวกลูกๆฉันก็อยู่รอบนอกค่ะ ตักฉันก็มัวก็คุยเพลินเนี่ยปลาเนี่ยตักกินมั่งพี่ดอกไม้ ผัดมะกออร่อยไหมเล่าฉันผัดใส่เต้าเจี้ยวนิดหน่อยนะเนี่ย ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยแล้วก็ตัดน้ำตาลไปนิดนึง ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่อะไรแล้ว ผัดหมี่เจ้านี้ยายเขาก็ชอบกิน แม่ฉันกินไปถ้วยแล้วผัดหมี่อ่ะ
แม่มันกินไปแล้ว
<laughs> แม่ฉันก็ชอบกินผัดหมี่ ตลาดเช้าบึงพระหนึ่งเขาอร่อยเจ้านี้10 บาท ถุงละ10 บาทเองนะคะ นี่มันเป็นปลาช่อนแดดเดียว อันนี้ก็แข็งค่อนข้างแข็งหน่อย ก็จะให้ยายกินปลานิลทอดค่ะ นี่นะคะ เนื้อปลานิล ฉันก็จะจิ้มน้ำปลาให้หน่อยนึง ให้กินเนื้อปลาเยอะๆไป ก็สุขภาพยายก็ค่อนข้างดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่ไปตรวจมาเมื่อวันที่ 10 นี้ผลเลือดออกมาก็ ไขมันก็ดีขึ้น เมื่อก่อนนี้เคยกิน ยาลดไขมัน 20 มิลลิกรัมเหรอ ตอนนี้คุณหมอลดให้เหลือ 10 มิลลิกรัมแล้วเนาะเป็นเม็ดเล็กค่ะ ความดันดีค่ะ ค่าเลือดดี ค่าตับ ค่าไตดีนะคะ คุณยายดอกไม้นะคะ เพียงแค่คุณยายดอกไม้เข่าเสื่อมเดินไม่ได้ค่ะ ถ้าเดินได้นะไปทำงานไปแล้วเนี่ย เขาบอกงั้นนะ เจ๊ดอกไม้อ่ะ ก็บอกถ้าเข่าดีๆเดินได้นะไม่อยู่อย่างเงี้ย ไปทำงานไปแล้ว จริงไหม ยังอยากจะไปทำงานค่ะ ฉันก็เลยบำรุงให้กินให้ได้หน่อยเผื่อจะไปทำงานได้มั่ง ใช่ไหม เผื่อยายฉันจะไปทำงานหาสตังค์มาให้ฉันมั่ง <laughs> แหม ยังอยากจะไปทำงานหาเงินนะเนี่ย ดอกไม้อะ ทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วเนาะ ช่วยกันขายน้ำพริก
อืม
ใช่ไหมพี่ดอกไม้
อืม
เนี่ยตักข้าวกับข้าวเนี่ยกินตักเยอะๆเสียฉันไม่ตักให้แกก็ไม่ค่อยจะตัก
ทำแบบนี้ติดคอ
ไม่คำเล็กแต่ว่าให้มันติดกับข้าวมั่งสิเธอไม่ตักกับข้าวเลยอะ หยิบให้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะเธอจะกินข้าวเปล่าไม่ได้นะดอกไม้ เธอจะต้องกินกับข้าวด้วยต้องกินปลาเยอะๆหมอเขาบอก กินปลาเยอะๆแล้วจะสวย จะร่างกายจะแข็งแรง จะสมบูรณ์พูนเพิ่ม ตลอดไป พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไป กินอิ่มหนำสำราญ
กี่โมงเลย
9 โมงกว่าแล้วไหม เดี๋ยวก็จะได้กินยาไง แล้วก็นอนพักผ่อนเอวังลังกา แดดก็เริ่มมาเริ่มร้อนใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องหนีเข้าห้องไอ้แก้วอยู่ข้างนอกก็ไม่ไหวทุกคนเอ้ยร้อนร้อนยีดอกไม้จะขาดใจสิกำลังสู้ไม่ไหว อีวันนั้นบอกโอ้โอ้โอ้ยายจะให้ใจไม่ออกความร้อนมากอะเวลาจะให้เข้าห้องก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไง เข้าห้องเขาก็เบื่อเขาไงทุกคน ใช่ไหมอยู่ในห้องอยู่ข้างนอกมันแจ้งหูแจ้งตาใช่ไหม เออ ทำไมกินน้ำบ่อยจังเลยก็ไม่รู้นะกลืนข้าวไม่ค่อยลงมั้ง กินได้แค่ไหนก็แค่นั้น
คนที่ติดคอวะ
เพราะว่ายายกินไอ้ เอ็นชัวไปแล้วหนึ่งแก้วค่ะตอนเช้านะคะ เราให้กินเอ็นชัวหนึ่งแก้ว รอบเช้าไปแล้ว เพื่อที่จะได้ให้ได้วิตามินโปรตีนได้อาหารแบบ ครบถ้วนตามที่ ร่างกายต้องการไปแล้วนะคะหนึ่งแก้วทุกคนผู้สูงอายุอ่ะ ก็กินดีเนี่ยยายกินมาก็กินมานานแล้วเนาะยายก็เห็นว่าค่า แข็งแรงดีค่าเลือดค่าตับค่าไตอะไรก็ดีหมดเห็นไหม เออฉันให้กินทุกวันนะคะตอนบ่ายก็จะบ่ายสองก็จะให้กินอีกแก้วหนึ่งเป็นชัวร์นะ บ่ายสองก็จะกินอีกแก้วหนึ่งมื้อกลางวันยายเขาจะไม่กินข้าวไงแล้วก็จะกินข้าวเย็นอีกมื้อนึงก็ประมาณ5 โมงเย็น ก็อาจจะมีมะม่วงมั่งอาหารแบบ ขนมจุกจิกมั่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมีทุเรียนมะม่วงสุกขนมอะไรต่ออะไรเล็กๆน้อยๆบางทีก็วีต้ามั่งลังนกมั่งอะไรเงี้ยน่ะ ก็เสริมๆกันไปเนาะ เหมือนกับต้นไม้ใหญ่อะทุกคนเราก็ต้อง รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินกันไปดูแลกันไปให้ดีนั่นแหละ ใช่ไหมพี่ดอกไม้ นี่ค่ะ นี่ ใส่ใจกันนิดนึงเนาะเพราะว่า <laughs> สูงอายุแล้วอะ ต้องใส่ใจดูแลกันหน่อยนึง เขาก็จะได้แข็งแรงอยู่ไปได้นานๆ ใช่ไหม นี่นะคะ ดูการกินสิคะ กินอย่างนี้ยังอยู่ได้อีกนาน เนี่ย ยังกินได้ กินเก่ง เห็นไหมแล้ว เคี้ยวงับงับงับ ขนาดไม่มีฟันนะน่ะ จะมีฟันจะขนาดไหนเนี่ย ใช่ไหม โอ้ เคี้ยวใหญ่เลย อัน เอา <laughs> จะพาไปใส่ฟันก็ไม่เอา แต่พอบอกใส่ฟันทองบอกเอาเลยเชีย <laughs> รอถึงวันที่ 1 ก่อนจะเอาฟันทองเนี่ย ยายดอกไม้ เดี๋ยวจะพาไปใส่ ใช่ไหม ฟันธรรมดาบอกไม่เอาอะ พอบอกฟันทองเอาไหม บอกเอาอะ แหม สำคัญนะยายดอกไม้ฉันเนี่ย ผัดมะละกอใส่ไข่นะคะทุกคน มะละกอผัดนิ่มๆ